ไม่ได้ล้างเลยไง จะไปล้างไม่ทัน
คันนี้รถนสอนนะครับ เครื่องเดิมยังไม่ได้พ่วงกล่อง แต่ทำถ้อยเสีย3 นิ้วลงหน้าเพลา เดี๋ยวมาลองดูนะว่าถ้อยเสียโล่ง จะได้กี่ม้ารถเดิมๆ
พอแล้ว
แล้วก็นสอนก็มีท่อ2 นิ้วครึ่งอันนี้2 นิ้วครึ่งไงนสอน
ครับ
มี2 นิ้วครึ่งมาเปลี่ยนด้วย
เท่าเดิม เท่าเดิม
ก็คือไซส์เท่าของเดิมเลย
ครับ
2 นิ้วครึ่งไซส์เดิม
เอามาพักออกตัดแก๊ส
เดี๋ยวลองดูว่าท่อ3 นิ้วกับท่อ2 นิ้วครึ่งอันไหนแรงม้าจะเยอะกว่ากันแรงม้าแรงบิด อันนี้เครื่องเดิมสเปคเดิมเลย
พอได้นั่น
เดิมทุกอย่าง
header ไหม
ยังครับเดิมครับ
พอ header ต้อง header ให้เข้าสิบท่อนเลยครับ
เท่าเดิม
ถ้าไม่เข้ากันแล้วมารวมเนี่ยคือพอน้ำตีไม่หมด
ตอนนี้
บางร้านช่วยบางร้านเนี่ยช่วยเขาไปตีปุ๊บเขาไม่ได้วัดเนี่ย
อันนี้ท่อ3นิ้วเครื่องเดิมไม่ได้พ่วงกล่อง แรงม้าที่เครื่อง153แรงบิด369เดี๋ยวเรามาดูท่อ2นิ้วครึ่งว่ามันจะมากหรือน้อยกว่านี้นะครับ
สวยเลยไหมฮะ
อันนี้กล่องเคซี่พิก อินเตอร์เดิม
อินเตอร์เดิม
อินเตอร์เดิมแต่เป็นท่อสเตนเลส ท่ออินเตอร์เป็นสเตนเลส แบนรางอย่างเดียว หัวฉีดเดิมโบเดิม แรงม้าที่เครื่อง213ที่ล้อ174 torque 519
ช่วงรอบ 2004 เทคเปิด
อันนี้รถนวัดนะครับ เบรกสกายไลน์ หน้าหลัง วันนี้เหมาครึ่งวันนะครับ เวลาเหลือเฟือ สั่งแตงโมก่อนเลย เก็บไม้เลยแยกถุงให้พี่เขาเลย พี่ นี่ครับคันนี้ครับ torque 519ครับแต่ดูสภาพกอง
ประแจมือติด
ไม่เคยล้างเลยครับนะโจร
ไม่เคยล้างผมไม่เคยล้างจริง อันนี้เนี่ย โอ้ เนี่ยเดี๋ยวแบบไปเปลือยเลยเนี่ยไม่ต้องใส่เลย
ยิงสด
ยิงสดเลย
ของเดิมนี่ท่อ3 นิ้ว มีหม้อพักเกลียว1 ใบ เดี๋ยวใส่ของใหม่ครับ2 นิ้วครึ่ง
ต่อเอาชุดนี้ออก
ก็คือต่อจากหม้อพักเกลียวออกมา
ใช่ครับ
มันก็จะอั้นกว่าเดิมอั้นกว่าเดิม
นี่นะความเร็ว200นะครับป้ายทะเบียนกษัตริย์
อันนี้เปลี่ยนท่อเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนเป็น2 นิ้วครึ่ง ออกต่อจากหม้อพักเกลียว2 นิ้วครึ่งมาทิ้งหลัง เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกับตอนแรกดู3 นิ้วกับ2 นิ้วครึ่งอันไหนจะดีกว่ากัน อันนี้ท่อ3 นิ้วท่อ3 นิ้ว torque 369อันนี้ท่อ2 นิ้วครึ่ง torque 359เท่ากับท่อโล่ง torque มาอีก10 ตัว ม้านี้3
นี่ไอ้ล่าสุด
นิ้ว ที่เครื่อง153อันนี้154อันนี้แรงม้ามามากกว่า1
359
ตัว ท่อ2 นิ้วครึ่งแรงม้ามากกว่า1 ตัวแต่ torque หายไป10 ตัว
โอ้แต่ท่อนี่ก็สวยกว่า สวยนะ 2 นิ้วครึ่งที่สุด
ยังไงก็เดี๋ยวเรามาบอก
108ความเร็วปลาย183เครื่องเดิม
อ้าวแล้วทำไมถึงอ่ะ108
ท่อ ทำท่อเสียอย่างเดียว ปลดล็อกใบหนึ่งความเร็วปลาย 183
กดแล้ว อันนี้เป็นราง
รางนะครับโอ้โหยาวไป2 กิโลกว่าราง
อันนี้หลายๆท่านที่เคยโดนยิงมาแล้วนะครับตอนนี้ของผมกะตายเลยครับ
โอ้โหนัดเดียวจอด
นี่รถเดิมครับปลดล็อกอย่างเดียวครับ
ปลดล็อก
เดิมทุกอย่างครับ
ดูสภาพแล้วเดิมมากๆเลยฮะเดิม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 ฮะเชื่อฮะเชื่อเดิมเดิม
เดิมครับ ดูอินเตอร์ครับอินเตอร์ผมก็เดิมครับ
อินเตอร์เดิมครับใบเล็กกระติ๊ดเดียวมองไม่เห็นเลยโอ้โหอินเตอร์
ครับ รถบ้านครับรถบ้าน